ครับวันนี้ เจ็ด ตุลาคม สองห้าห้าเจ็ด งานที่ได้ทำวันนี้นะครับ ก็อยากจะ บันทึกเก็บเอาไว้นะครับว่า ครอบครัวของต่ายสิงห์บุรีนะครับ ที่อนาคตนี่น่าจะเป็น นักฟุตบอลนะฮะ ที่มีแฟนคลับ อยู่จำนวนหนึ่งนะครับ คือพ่อแม่เนี่ยนะครับก็ อยู่กันคนละที่นะฮะ แล้วก็ลูกชายเนี่ยก็คืออยู่กับแม่ นะครับวันนี้นะครับพ่อแม่ลูก สาม เป็นเป็นครอบครัวนะครับ ได้มาพบปะเจอกันเพื่อจะสร้างอนาคต ให้กำลังใจลูก นะครับ ในแนวทางเดียวกัน ก็คือว่าให้ลูกฝึกฝนตนเอง เพื่อได้ เล่นฟุตบอล ให้มันเป็นมืออาชีพ ตามความฝัน เพราะว่าตั้งแต่สมัย สมัยเด็กนะฮะ คุณพ่อนะครับชอบฟุตบอล ก็พาลูกไปไปดูไปฝึก จน ลูกเนี่ยเกิดความชอบขึ้นมา ในจิตใจในจิตวิญญาณ แต่พอคุณพ่อคุณแม่นะครับ ก็ต่างแยกย้ายกันไป คุณแม่ก็ไม่มีข้อมูลพอนะที่จะ สานต่อ ภารกิจนี้ ทำให้ชีวิตของ ต่ายนะครับ ก็ได้หลง หลงทางนะฮะก็เสียเวลาไป เหมือนกับคุณพ่อบอกว่าก็เสียดายเวลา นะครับลูกชายคนเดียว เพราะตอนนี้ต่ายก็ยี่สิบเจ็ดแล้วนะครับ ก็เลยบอกคุณพ่อว่าคุณพ่อ นะครับมาศึกษาธรรมะดูก็จะเข้าใจว่าทุกอย่างเนี่ย มันขึ้นอยู่กับเหตุและก็ปัจจัย นะครับไม่ต้องไปเสียดายหรอกนะครับสิ่งที่มาเกิดขึ้นมันเป็นเรื่องที่ต้องเกิด เพราะว่าการกระทำของ ของตัวพวกเรานี่แหละที่เรา ทำในอดีต ทั้งอดีตชาติที่ผ่านมาแล้ว เราลืมไปแล้วว่าเราทำอะไร นะครับ ส่วนใหญ่พ่อแม่ก็จะรู้สึก เสียดายนะครับ ลูกไม่ได้ดังใจตัวเอง ทั้งในเรื่องคู่ครอง ทั้งในเรื่องอาชีพหน้าที่การงานการใช้ชีวิตนี่แหละ นะครับ ก็คือ เราก็อยากให้คนที่เรารัก คนใกล้ชิด นะครับพี่น้องเราลูกหลานเรา คนที่ครอบครัว ได้มี การใช้ชีวิต ให้ดูดีนะครับ โดยเฉพาะบางคนเนี่ยมี มีมาตรฐาน นะมีกฎเกณฑ์ มีแนวทางของตัวเองก็หวังใจยิ่งก็อยากให้คนอื่น นะครับเดินตาม ก็แนวทางที่ตัวเองอยากให้เดินตามก็เป็นแนวทางที่ดีแหละนะครับ แต่คราวนี้ คนที่เราจะให้เดินตามเนี่ยสิครับ จริต จิตวิญญาณเขา นะ มาหรือไม่ใช่ครับคนเรานี่มันเปลี่ยนแปลงได้ถ้าหากความคิดเข้ามา แต่ตรงนี้มันยากนะความความเชื่อเนี่ยความเชื่อความชอบที่เราจะเปลี่ยนเขาเนี่ย มันยังไม่ได้เราจะต้องทำอย่างไร นี่เป็นปัญหาที่ ที่เราจะต้อง ศึกษากัน ระดมสมองระดมความคิดกันให้มาก นะครับ ทำไมเราถึงสั่งไม่ได้ทำไมเราถึง กำหนด ไม่ได้ทั้งที่มันเป็นเรื่องที่ดีนะฮะ แต่ถ้าเราเปลี่ยนมุมมองใหม่ว่าคนเราเนี่ยก็มีทั้งข้อดีข้อเสีย นะครับ บางทีจุดที่เสียจุดที่เป็นข้อบกพร่องของเขาที่เรามองว่าไม่ได้เรื่องได้ราวเนี่ยนะครับ เราก็เลยสรุปรวมว่าเขาเป็นคนไม่รับผิดชอบ เป็นคน ถึงถึงขั้นว่าเป็นคนเลวนะครับที่มันที่ทำผิดระเบียบ นะฮะ แหกกฎระเบียบ ไม่กลัวเกรงนะครับ ไม่หวั่นเกรง ที่ที่ตัวเองได้ทำ นะครับ แต่สิ่งที่เขาได้ทำเขาก็เป็นความเชื่อมั่นนะครับว่าเขาเขาก็ ทำ เหมือนว่า ทำไมต้องมาอุ้มลูกอย่างนี้ ก็เพราะเคยอุ้ม นะฮะ เคยอุ้มเขาก็ติด พอติดแล้ว เขาก็ไม่เข้าใจนะครับว่า เรานี่เป็นภาระ หนักเหนื่อยเป็น เหน็บชานะฮะลำบาก เขาไม่เข้าใจ เขามีความรู้สึกว่าอบอุ่นนะ อบอุ่น ก็ต้องก็ต้องละเอียดอ่อนพอต้องต้องใช้เวลาแหละในในบางที่บางทาง ทำงานกับมนุษย์นี่จะจะใจร้อนไม่ได้นะครับ คราวนี้เมื่อเรา รู้จักเขาแล้วเนี่ยนะครับ จริงๆเราต้องรู้จักตัวเองแหละก็คือคนเราเนี่ยก็ต้องรู้จักตนรู้จักใจตนรู้จัก ที่ที่ตนจะไป อะไรคือความใช่ไม่ใช่ ที่เราจะเดิน แต่บางคนไม่ทราบ ไม่ทราบเราก็ จะต้องทำอย่างไร ก็ต้องฟังนะฮะ ต้องฟังให้มาก บางทีมันอาจจะดูว่า มันเสียเวลาหรือไร้สาระ แต่ถ้าเราไม่ฟังเราก็ไม่ทราบความในใจของเขา เหมือนถ้าเรารับฟังใครสักคนเนี่ย นะครับ ด้วยความรักด้วยความ เข้าใจ ด้วยความจริงใจ นะครับ ก็จะมีความรู้สึกว่าเราเป็นฝ่ายเขานะ คนเราก็อยากจะได้พูดได้เล่าให้ฟัง ถึงเรื่องความในใจ แต่ถ้าอยู่ฝ่ายตรงกันข้ามกัน นะครับ โดยเฉพาะ เป็นครูกับลูกศิษย์ เป็นเจ้านายกับลูกน้อง หรือกับเป็นผู้คุมกับผู้ถูกคุมเนี่ยยิ่งยิ่งแล้วใหญ่เลย ทำให้เราไม่ไม่สามารถทราบปัญหา ข้อเท็จจริงตรงนี้ได้ นะครับ ถ้าเรารู้ข้อดีของเขาแล้วเนี่ย จุดเด่นความสามารถของเขาเนี่ยนำเอาออกมา นำเอาออกมาพัฒนาศักยภาพให้สูงขึ้น นะครับ เมื่อเขาได้รับการยอมรับเขาก็เห็นคุณค่าของตัวเอง อยู่อย่างมีคุณค่าอยู่อย่างมีความหมาย ชีวิตก็มีความหมาย แต่ที่มันเป็นอยู่ชีวิตมันไม่มีความหมายมันไร้ค่า มันไม่มีความหวังเอาซะเลย นะครับ แต่เหมือนชีวิตของ ต่ายสิงห์บุรีวันนี้มีความหวัง เห็นโอกาส นะครับ เห็นเป้าหมายของตัวเองแล้ว นะเหมือน ที่บอกว่าความสำเร็จอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่น เพราะฉะนั้นเมื่อเขาเห็นความสำเร็จแล้วเนี่ยความพยายามก็จะตามมา โดยไม่ต้องมีคนมาควบคุม นะเขาก็จะดูแลควบคุมตัวเขาเองได้ นะฮะ ก็สร้างความชื่นอกชื่นใจ ให้กับคุณแม่แล้วก็ถ่ายทอดไปถึงพ่อที่อยู่ห่างไกล ได้กลับมารับทราบรับรู้ร่วมอยู่ในเหตุการณ์นะวันนี้ก็ได้ ถือว่าเป็นการเฉลิมฉลอง เลขเรื่องหนึ่งนะ การรายงานตัว กับสำนักงานคุมประพฤติก็เป็นครั้งสุดท้าย ไม่ต้องไปอีกแล้วนะ ก็ถือว่าเป็นไทย เป็นอิสระนะครับวันนี้ก็จึงเป็นวันที่ดีวันหนึ่งในวันที่เจ็ดเดือนสิบปีห้าเจ็ดก็ได้ไปร่วมเป็นสักขีพยานแล้วก็ได้บันทึกภาพ มาฝากนะครับเมื่อ สามสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานี้นะครับ